ชื่ออะไรนะครับอยู่ที่ไหนนะครับ
ชื่อพันธ์แก้วศิลาครับ
ครับ
อยู่น้ำร้อนหมู่ห้าครับ
บอนหมู่ห้าอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เนาะ
ครับ
ครับผม ครับป่วยเป็นอะไรนะครับก่อนหน้า
โรคตับครับ
เป็นโรคตับนะครับผม
แล้วก็เนื้อร้ายในตับอีกด้วย
อืมแล้วไปหาหมอที่โรงพยาบาลมาเขาบอกว่าเป็นโรคตับนะฮะ
ครับ
อืมแล้วรักษาตัวด้วยวิธีไหนนะครับ
กินยาตัวนี้แหละครับไปเรื่อยๆ
ครับก่อนก่อนหน้านี้รักษาด้วยวิธีไหนเนาะ
ไอ้ก็กินยาแผนโบราณตามบ้านมันก็ไม่ดีขึ้นมากินตัวนี้มันก็ดีขึ้นเยอะครับ
อืม ครับ
ทุกวันนี้ก็มันก็จะปกติแล้วครับตับผมที่ผมไปเอ็กซเรย์ดูมานะ
อืม อื
วันที่สิบเจ็ดผมไปเอ็กซเรย์มาจากพิษณุโลกเลยมนนู่นน่ะ
ม ครับ
โรงพยาบาลมน
ครับตอนเริ่มกินกินนานแล้วยังทำไมถึงเห็นผลเนี่ย
กินได้ประมาณสิบสองวันครับ
สิบสอง
มันก็ดีขึ้นเยอะเลย
อืมไปตรวจครั้งสุดท้ายนี่ตรวจเมื่อไหร่นะ
นี่แหละครับมนอนนี่เนี่ยครั้งสุดท้ายโรงพยาบาลมน
อ๋ออืมอืม
หมอบอกว่าดีเยอะเลย
อืมกินแค่สิบสองวันเองเนาะ
ครับ
อืมมั่นใจเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ